คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับค่าย พี จี นะ กับเกม Dragon Hatch นะครับ วันนี้ก็มารีวิวสูตรแล้วก็แนะนำเกมให้กับเพื่อนๆอย่างเช่นเคยเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยจะแตกต่างไปจากคลิปก่อนๆนะครับผมต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้มี free spin นะครับอ่าอย่างที่เคยบอกกันไว้นะว่าแนวทางเนี่ยเราต้องมีด้วยแล้วก็ต้องรู้เอฟเฟกต์เกมนะ เอฟเฟกต์เกมของเกมนี้นะครับผม pattern มันก็คือเราต้องเก็บไข่เนี่ยให้ได้เจ็ดสิบใบนะ แม่มังกรของ เราเนี่ยก็จะออกมานะครับ ก็คือต้องให้ได้ เจ็ดสิบ ครั้งต่อกันนะครับผม หรือง่ายๆว่า เจ็ดสิบ combo นั่นเองนะ โดยถ้าคนสนใจนะอยากเล่นแนวทางนี้นะครับผมหนึ่งเลยนะ เพื่อนๆต้องมีทุนก่อนนะครับอ่านี่ตัวอย่างผมเอาเข้ามา สองหมื่น เนาะผมก็หวังกำไรไว้สัก หนึ่งหมื่น อ่าทุนของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม การ bet ก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับผมนี่ผมมี สองหมื่น ใช่ไหมผมก็ bet ประมาณหนึ่งร้อย เนาะตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่น นะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมเข้าสูตรมาที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่มี free spin นะ อ่า เห็นว่าหลายคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะครับผมอยากให้รีวิวเกมอื่นแนวอื่นบ้างนะ วันนี้ก็มาทำให้ดูแล้วนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นเกมแนวอื่นที่ไม่ใช่เกมแนว free spin นะครับก็ต้องมีทุนด้วยนะ ต้องดูว่าเอฟเฟกต์เกมเนี่ยมันเหมาะกับทุนของเราไหมนะ นี่ก็น่าจะได้แล้วนะครับเห็นไหมนี่ได้มาเจ็ดสิบอันแล้วนะสำหรับไข่มังกรแม่มังกรก็น่าจะออกมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะถึงเป้าหมายไหมนะครับ ก็ได้มา สี่พัน กว่าแล้วนะ แล้วก็มา refresh สูตรดูกันอีกทีนะครับ นี่คราวนี้สูตรเนี่ยมันขึ้นไปที่เก้าสิบเก้านะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแตกขึ้นอยู่กับเงินรางวัลด้วยนะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันไม่ใช่เป็น free spin ถูกไหม เพราะฉะนั้นโบนัสของมันมันไม่ได้เป็น free spin แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บ free spin คือมันไม่มี free spin ให้เราเก็บ เปอร์เซ็นต์สูตรที่มันจะลดจะขึ้นก็น่าจะขึ้นอยู่จากจำนวนเงินรางวัลอ่า แล้วก็ไปกันต่อนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากได้แนวทางการเล่นเกมเพิ่มเติมนะหรือว่าสนใจสูตรเนี่ยก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้นะครับผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามเพื่อนๆนะแล้วก็แนะนำแนวทางการเล่นเกมอย่างเช่นเคยเลยนะครับ เผื่อคนไหนมีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้เพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับเพจเราเป็นกันเอง ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ผมก็เพิ่มเบ็ดแล้วนะครับเป็นสองร้อยบาทเนาะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันยังเท่าทุนอยู่เนาะ การที่เราจะเล่นให้ได้กำไรอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ควรจะต้องเบ็ดให้มัน balance เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไปกันต่อนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างยากเนาะ คือถ้าแบบไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเกมนี้เนาะ เพราะมันต้องเก็บให้ได้เจ็ดสิบ คอมโบต่อกันอย่างเงี้ยซึ่งสมมุติเราเก็บได้ห้าสิบแล้วใช่ไหมแล้วมันครั้งต่อไปมันไม่ติดเนี่ยมันก็จะเริ่มจากหนึ่งใหม่อะเนาะ อย่างที่บอกเลยก็ต้องมีทุนสักนิดนึงอะนะครับ อย่างน้อยขั้นต่ำผมว่าต้องมีอย่างน้อย หนึ่งพัน แหละ ก็มารีวิวเกมนี้ให้ดูกันนะ เห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเพจ Slot Hacker ของเราเนาะ ก็มีเกมแนวอื่นแนะนำอีกมากมายนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสนใจสูตรนี่ก็ทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้นะครับ แล้วก็ยินดีที่จะให้บริการนะครับ ก็ไปกันต่อนะ เห็นไหมอย่างที่บอกนะเกมนี้เนี่ยต้องค่อนข้างมีทุนนะ เนี่ยหายไปสักก้อนหนึ่งแล้วแหละ ก็มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ อย่างที่บอกนะสูตรมันเป็นคู่มือใช่ไหมเราก็ต้องมีแนวทางการเล่นด้วย เนาะ เอาไปปรับใช้ด้วยนะครับ เราต้องมีการตั้งเป้าหมายแล้วก็ดูว่าเราจะใช้สูตรของเราเนี่ยไปในทิศทางแนวทางไหน หลายคนเนี่ยก็อาจจะยังเข้าใจผิดอยู่คิดว่าแบบเฮ้ยมีสูตรแล้วมันต้องแตกที่เราอะไรแบบนี้เนาะผมก็พยายามที่จะอธิบายไปว่าเฮ้ยมันสูตรมันเป็นคู่มือ เราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ใช่มีแล้วแบบโอ้โหเราจะรวยเลย แบบนั้นมันก็จะดูไม่ make sense นะนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเกมแม่มังกรของค่าย พี จี เนาะ ส่วนคลิปก่อนๆนี้ก็มารีวิวค่ายโจ๊กเกอร์แล้วก็ พี พี นะครับผมต้องบอกว่าสูตรของเราเนี่ยอัปเดตมาใหม่เนี่ยมีค่าย พี พี ด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนเป็นสาวก พี พี ก็สามารถติดตามได้เหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้ไหม ห้าสิบเก้าแล้วนะครับ อันนี้โอ้โหเต็มคอมโบ โอเคเลยนะครับผมนี่ได้มาเต็มจอนะถือว่า ดีพอสมควรเลยแหละได้มาเกือบ สองหมื่น แล้วนะก็ถือว่า ตามเป้าเราแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมมีทุนเข้ามา สองหมื่น ผมเล่นให้ได้สัก หนึ่งหมื่น เนี่ย ครึ่งหนึ่งของทุนเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ก็เอฟเฟกต์ของแม่มังกรเนี่ยที่เขาจะออกมานี่ใช่ไหมเขาก็จะทำให้ตัวที่มัน ไม่ซ้ำกับตัวอื่นเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ ก็คือตัวไหนไม่เข้าพวกเนี่ยเขาก็จะสาบให้นั่นเองเนาะ เหมือนจัดระเบียบให้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาจะสาบให้กี่ครั้งอะนะ ก็ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับนี่ก็ถือว่าเราได้กำไรแล้วเนาะแล้วก็มารีวิวแนะนำเกมให้กับเพื่อนๆชมกันนะนะในคลิปนี้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้เลยนะเราก็ยินดีที่จะตอบ แก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆนะนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้ามานี่ก็ยังไม่ค่อยพอเข้าใจแนวทางการเล่นเท่าไหร่นะครับเพจเราก็ยินดีเนาะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะไปในแนวทางไหนนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะก็พยายามจะหาแนวทางอื่นๆเนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆ อย่างตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะไปแล้วบ๊ายบาย